เขียหน้า oh. ันโดนแกไม่โยน้ีกก็ได้นี้คุมเขา่างนี้ทไมเนี่ยกวคตัวหมายถึงว่าให้คุมเนี่ยระหว่างมีลอลิงกับไม่มีลอลิงเนี่ยมันต่างในความหมายถ้ามึงจะคุมแบบเนี้ยไอคุมพี่ อะไรเนี่ยไปดิกระตักเดี๋ยวตาตรงนั้นลูกคุณได้ลูกกูจะได้มีสายเลือดเพื่สืบพันต่อไอันสนามรบะก้อนศึกใดที่สามารถทำชัยได้ไม่รู้แพ้รู้ชนะก็ย่อมรู้แพ้รู้ชนะด้วยมันสมองท่านฉลาดแต่ยังขาดเฉลียวข้าจะให้เวลาท่านเจ็ดวัน ไม่หาเครื่องราชบรราการมัถ่ายตัวไม่กระพัดหากแม้เนเจ็ดวันไม่มีเครืค่องราชบรราการข้าจะตัดขวดไม่กัะพัดเอาตัวไปไ,ไ,ไปจากตัวไปไอ้หุ่นสามีไอ้ส,สุขภรัต ยามนี้พระเชษฐาของเจ้าเมกะพัทถูกราชทายาแห่งพื้นแผ่น,นดินสาละถิมจับตัวไปมันให้เวลาแค่เจ็ดวันวาดแผนไม่มีเครื่องราชบรรณาการไปให้แล้วละพอเมกะพั้องตายไปแน่แล้ยามนี้พี่หมายใจจะหาเครื่องราชบรรณาการแต่ไม่มีอะไร ที่จะสมคข้าช่วยช่วชิตเมกับพได้จะพูดไคาไมดูเวลานี้แผ่นดินมันมาเองไหลซส่งแล้วขนทางเชี เหลือชีวิตพม่กับพักพี่นับคือนับใจเจ้ามากงั้นอย่ารอช้าเร่งเดินทางอีกไม่นานก็จะพบเจตพักรู้แล้วที่ซ้อ ขาชมันและข้ารัทุกคนจงฟังคำสั่งข้าพระเจ้าข้านำตัวนักโทษไม่กระพัดสู่ร้านมหารรับด้วยเจ้าพระเจ้าข้า Oh mm -hmm.

ยิ่งแก่แล้วก็ยิ่งแก่คุณพี่สมัยนะเขายิ่งแก่ยิ่งสวยเวรกลับห้องกูแท้ๆเดินไปไหนมาไหนใครก็าบอกเหมือนจริงๆเหมือนตันลึกเลยอเกินับวันอีสองวันต้องไปฉีดโอทอกแล้วขนาดนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ไปฉีดแล้วพี่ไม่ไหวจริงๆลาสุดใส่เสื้อเชิ้ตมาทำไมคนยกมือไหว้กูเฉยเลย บอกว่าพ่อมาอยัางไงมึงเชื่อไม่กลับไปบ้านกูเผาเสื้อเชื้อทิ้งเลยดีแล้วเหมือนพ่อเหมือนแม่ดีไม่เป็นไร <c ười> ไม่เป็นไรลูกฟ้าจะเหมือนพ่อแม่ก็รักเพราะว่าลูกฟ้าให้ตังค์แม่เยอะไม่มาทุกคนจะต้องอึงไม่พอใจเลยอดี๋พูดเรื่องเงินเดี๋ยวเขาขอเข้าเพิ่ม <c ười> วันนี้เจ้าคงตายที่มือข้านะข้าไม่ตายไปเลยกูฆ่ามึงแน่ไม่ต้องมึงคระเฮ้ยมึงอย่าปาดีกูด้วยมึงเจอกูนะเจอไมไดแล้วมาจับไม่ได้ทำไมมันเที่ยงมังไงมันเที่ยกูแล้วไทำไมมันเที่ยวเพราะอะไร ให้งอเลยครับอย่าเป็นนักโทษนักเกงเวยุ้ยเดี๋ยวมึงดูด้วยดูอะไรถึงกูเป็นพี่น้องกันแต่กูใส่ชุดคู่กันนี่เล่นให้รู้ไปว่าถผมก็ได้เป็นคู่กันไม่ังหวานแน่นเลยเปิดตัวต่อให้ใส่ชุดคู่คืนนี้มึงก็ไม่ได้เลฮ้ยไปเที่ยวจริงเลยอย่าละมุนมึงไปยัง เา,ามตันทอีพูดวะไมาใจมันเี่ยวเลยเกินเรื่อนเคีื่องตามรักถึงใจกูก็ดีใจในเกี่ยวยเดี๋ยวเรื่องลูกชูกูก็ดีใจใเกียวนั้นมาจบเรื่องนี้กูอดเกี้ยวเลยไ,ไหไม่ได้จาพาขอมาจะว่าขอเออเราจัดให้ไม่จับใร ราชมันแลชจะทตัดหัวไม่กับพันปัดนี้เปิดตัวราชมันลสี่น้องเขียนกันนานมานไม่ขรมจงเป็นพืจะทอดราชันตัดหัวไม่กับพันปัดนี้ ไม่ต้องเสียใจทำใจดีๆไว้นิ่ทำอะไรหน่อยสกิดเองออกก็ออกอย่างไรวันนี้ถึงเจ้าจะตายไปแต่ว่าอนุสาวรีย์เจ้าจะตั้งอยู่ข้างเปรตที่วัดไทยโลมพ อันนี้จริงโจไม่มีนะ้ดกูตายคนยังไม่ใครเลยมึงยังตายไม่ได้หรอไมรถมึงต้องถอนอีกหกปีเดี๋ยวพูดเรื่องรถไอห่ารับไม่ถึงเดือนชนหมาเม่งซะนล้วไอหมาก็จะอะไรเนี่จุดยูฮ่องกงได้เฮ้ยผู้ช่วยพันฆอกเอาอาวุธมาดิเมืองวันนี้จะตายมือพี่มือบอกการตายที่แท้จริงมันเป็นอย่างไอ้ที่ ะอ้ะอาวก็ขา,ขาพี่ไงก็ขาตึงเก็บไวท้ทำไมเก็บไว้กินเลยพี่ตอนนี้หิวเก็บขาตัวเลื่อถ้าเกิดวันนี้มึงแตต่างกูจะให้มึงต่างแบบโภลามานที่สุดด้วยอาวะที่กุูไอ้เหี้ยทำไมกูเกี่ยวข้าวอะนี่มีกระเทียวเนี่ยมีเนี่ยมีเนี่ยมึเอาดี่ดิอ้โว เออในมาดไม่ต่างัมต้องต่างมีน้ำมือคนย่ำกูไม่ควจะท่าใครตายไหมเนียย้อนไปพี่ย้อนห้าอะไรอ่ยด้วยแบบนี้ตัวมึงมีทุกอย่างด้วคของที่ใช้ถ้าเกิดวันนี้เจ้าจะตาย Icana, ไอ้นี่ยพ่อแก้วไม่แก้วไละสั่งแก้วไว้เราเพิ่งจะพ่าดขาหนึ <S <S Man, ่งอยากเป็นคนประหารชีวิตเจ้าเองชมการไล่ลับดาบประหารของดาวตกโนออด เดี๋ยวลำ4 <s> <I love>. okay. <coughs>

เดินเนี่ยเขาเหนื่อยเอาอย่างนี้มึงไปให้ไวไปรับตรงนี้แล้วไปรับตรงนี้ให้ไวที่สุดไวเลยไวๆลิคีเราต้องไม่เล่นต่อหนึ่งสองสามเรื่องไปเกินไปอันนั้นป่ะไอ้กินหาเลือกเลือกเลืออะไรนะหนา sai bóng đá lại. với đui, đi không đấy. cái วัดไผ่ลงัวของต้น really? ส่งเสียงกรีดดังๆนม่ตั้งเหมือนกรขอบคุณนะครับสคุณท no ี่ไม่ตางดรวเติรนตเรับต้นางๆยโอ้โหยกบทุกคนเลยั้งหนดาั้งหน้ ขอบคุณค <displayed, S 1> ุณส like ุวรรณโปรโมชั่นด้วยนะครับผู้จัดหาที่มาการแสดงในรอบค่้นคืนนี้นะครับนได้เยอะตอนถ้าเปิดแกแล้วจริงๆนะแกเลยไปหาใครแล้วไม่ได้พันยังรับพันให้ฉันเลยนะโอ้โหขอบคุณครับแม่โอ้ที่จะเอาถุงมาให้แกพี่แม่แม่ให้คนที่เขาให้ฉันเดินมานี่เอาถุงมาให้ฉัน เดกเมไม่ต้องเล่นกระสีเดยวมันจะช้าใช่อบบตามชันก็อยากได้แต่ว่าเดี๋ยวเียช้าฮะไปนะว่างเลยออ้ยเหี้ยอะไรร้องเหมือนกันเลดี้อตรงขอนกเ่นตองขอนไหนทังไหนครับเอาไปไนะไปนะไปนะดึ่ซึ้ง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ ่้แล้วทุกคนเลยเต้นพีเต้นพัรับัครับพี่อนให้ผมไปช่วยไหมแรงแข่งคนละครึ่งนะไปแล้ให้ผมไปช่วยไหมแต่แข่งคนละครึ่งนะมึงไม่ทำนึกเดีมึงน่ลงมาตั้งนานะครัป่อแ้วแม่แมชูอย่างนั้นลจะเล่นลเกแม่ตีเต้นไหน่อุ้ยไอที่วอ้าวโหไอทีเนี่ยไม่ดีเลย โหเราก็ะสอบไปยังไงใส่หมดได้เิดิด้นหลังเลยคัเดินหลังเลยไหนฮะเดินโชช์อยู่ครับดึงได้อยู่เหรออนี่อีกพักแป๊บได้ไหมฟังฉันอย่างนั้นท่อนเลยดมากครับดีครับมสมดไอ้เอนมันช้าไปแล้วนะกูรู้แล้วกูไม่เหลียวปวาเลยไม่ใ อุ <S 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 ้ยแม่ยังดูแชร์แล้วขอบคุณนะจำได้รึว่าคืนนี้ของที่นอนได้ทำให้ดีแล้วหัวก็พอใส